อยู่ในตะกร้าที่ สองนะครับอ่าใครที่อยากจะรับกล่องขนาดนี้ไปนะครับอ่าเป็นกล่องขนาด B จากร้านคุณยิ้มบางบอนนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าใครที่ชอบกินส้มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็บอกกับว่าอ่าอักษรเนี่ยพิมพ์ พิมพ์อักษรก็เป็นสีส้มทั้งกล่องเลยครับอ่าโอเคก็กล่องเขาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสดใสน้องส้มก็มาถึงแล้วโอเคนะครับก็หนึ่งมัดอยู่ที่ยี่สิบใบนะครับผมอ่าโอเคก็ โอเคนะครับหนึ่งมัดต่อยี่สิบใบนะครับสำหรับท่านนะครับใครที่กำลังมองหาอ่ากล่องพัสดุนะครับเป็นลายอ่าเป็นกล่องไปรษณีย์น้องส้มนะครับผมจากร้านคุณยิ้มบางบอนนะครับโอเคหนึ่งมัดต่อยี่สิบใบนะครับใครอยากจะรับในอ่าหนึ่งมัดต่อยี่สิบใบเขาอยู่ในตะกร้าที่เท่าไหร่ครับอ่าเขาอยู่ในตะกร้าที่ ที่เท่าไหร่ครับผมอ่าเขาอยู่ในตะกร้าที่ ที่สองนะครับผมอ่าโอเคนะครับขอบพระคุณนะครับผมสำหรับในการอ่าเข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับโอเควันนี้ผมก็อ่าด้วยความที่ว่าผมเองก็มีงานเยอะด้วยมีภารกิจเยอะด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็จะมาไลฟ์แค่ไลฟ์เดียวนะครับอ่าขอโทษทุกๆคนเลยนะครับเมื่อเมื่อวานเมื่อวานศุกร์เสาร์เนี่ยอ่า เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมเองก็ไลฟ์ไปแม่งโอ้โหสามไลฟ์สี่ไลฟ์เลยก็เป็นได้นะครับโอเควันนี้นะครับพ่อค้าโบ๊ทก็มาแนะนำในกล่องขนาด B นะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นกล่อง thank you น้องส้มนะครับจากร้านคุณยิ้มบางบอนนะครับโอเคนะครับก็วันนี้พ่อค้าโบ๊ทก็มาแนะนำในกล่องอ่าขนาด B นะครับอ่าใครที่ขายสินค้าที่มีขนาด B อยู่แล้วนะครับอ่าจะเป็นสินค้าพวกอ่าขนาดกลางกลางครับผมขนาดกลางด้วยขนาดอะไรที่แบบว่าอ่าขนาดกลางไม่ว่าคุณจะขายสินค้าจำพวกอ่าพวกของใช้ขนมนมเนยต่างๆหรือจะเป็นอ่าสินค้า สินค้าอื่นๆที่เข้าร่วมกับกล่องไซส์ B นะครับโอเคเขาอยู่ในตะกร้าที่สองนะครับโอเคนะครับอ่าอยู่ในตะกร้าที่สองนะครับโอเคเดี๋ยวพ่อค้าโบ๊ทจะไปกันที่อ่ากล่องขนาดไหนต่อครับยังไงก็ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับในการอ่าเข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับโอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปกันที่กล่องขนาดไหนต่อครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปกันที่อ่ากล่องขนาดไหนต่อครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปกันที่เอ่อ <coughs> โอเคนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปกันที่อ่ากล่องขนาดไหนต่อครับยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม โอเคนะครับโอเคเดี๋ยว อยากให้ไปไปกล่องขนาดไหนดีครับอ่าโอเคยังไงก็ โอเคเดี๋ยว โอเคนะครับอ่าโอเคก็เดี๋ยวผมอ่านาทีที่เท่าไหร่แล้วครับพ่อค้าเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะครับพ่อค้ากี่นาทีแล้วเพราะว่าอ่าเพราะตอนนี้เนี่ยก็แบบว่าโอเคสิบห้านาทีไม่เป็นไรเนาะเราก็ไลฟ์ต่อแล้วกันนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าเราก็มาไลฟ์ต่อเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณนะครับผมงั้นเราก็ไปกันที่กล่องขนาด A แล้วกันนะครับผมมาครับมาครับกล่องขนาด A นะครับเป็นกล่องไปรษณีย์นะครับเป็นกล่องไปรษณีย์น้องส้มนะครับเอ้ยไม่ใช่น้องส้มนะครับอ่าหลังจากที่เราแนะนำน้องส้มมาแล้วแต่ว่าวันนี้เราแนะนำน้องสีฟ้าบ้างนะครับผมอ่าเป็นกล่องไซส์ A นะครับใครที่ขายสินค้าที่มีขนาดเล็กตั้งแต่